ว้าว เปิดได้เฉยเลยอ่ะ เข้าไปแล้วนะ โอ้โอ้ ทำไมเราเข้าไปแล้วมีเสียงอ่ะ มันมี sound effect โอ้โห แต่บ้านเราอย่ามีอย่างนี้เลยว่าแหละขอจริงๆนะแบบว่าคือเข้าไปในห้องน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีคนแบบเคาะประตูกลับมาอะไรเงี้ย อุ้ยเหี้ยมาก
なんだ。
ไอ้เหี้ย
おい、ドア開けろ。なあ、おい。
โอ้ อ้าว โอ้นี่
なんだ。
อะไรอ่ะ
全てをかけて描く自分にしか出せない色で。
โอ้ยทำยังไงอ่ะมันเปิดไม่ได้อ่ะ โอ้ย ต้องกลับไปห้องเดิม
今のは。
คุยอะไรคุยอะไร อะไรอ่ะ อุ้ยแม่สอนอะไร แม่
俺だ。
ขอให้ฟ้าพระลงโทษคุณยออย่างหนักครับ
ここを開けてくれ。おう、俺だ。
ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
早くしてくれ。ここを開けてくれ。おい、マーカス。早くしてくれ。俺だ。早くしてくれ。マーカス。俺だ。
ตอนรับเหรอไปดิรออะไรอ่ะเปิดขนาดเนี้ยโอ้โห ห้องพักสินะ ห้องพักสินะ ไอโช อย่าลืมล่ะโอ้โหมาขนาดนี้กูคงลืมมั้ง
ビリーのやつ絶対に許さない。
ทำไมไม่หยิบของประกอบฉากมันไม่มีไงคุณเนี่ยโอ้โห โอ้ my god
お前がこのクソみたいな悪夢の元凶なのか。
นี่เธอที่ตามฉันตลอดเลยเหรอ
俺にどうしろってんだ。え？
เอ๊ะต้องการ
答えろ。
ก็เท่โลอย่าไปทักเขาอย่าไปทักเขาอย่างนั้นพูดกับเขาดีๆพูดกับเขาดีๆนะ เอามา มึงจะเท่าแล้วนะ ฉันขอโทษนะ
どうしてこんなことをするんだ。
มึงคานอะไรของมึงเนี่ย คิดในใจว่าถ้าหันไปนี่กูจะเจอหน้าใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมกระซิบขนาดนี้ เหตุเกิดเพราะมีความโยเยก่อตัวในใจฉันอ่ะ อะไรอ่ะต้องเดินวน3รอบอย่างนี้เหรอทำไมสภาพเรามันต้องเดิน
学姐出事了！
รุ่นพี่เกิดเรื่องแล้วหนีแล้ว
太奇怪了吧！
มึงหนีเลยเหรอโอ้โหกูไม่หันกลับด้วยกูบอกอุ้ยเหี้ย โอ้โห กูจุกแล้ว ไอ้เหี้ยกูโดดยังไงชิบหายชิบหายโกยังไงอะเหี้ยแม่ โอ้หนียังไงอะกูโดนยังไงอะ โอเค ตั้งสติ โอเค พลิกซ้ายไป เจอ ใช่ไหม
ใจ
เฮียกูได้
ตัวเองท่านผู้เจริญ
ใจ โอ้ยวิ่งตะกายมันจะไกลเลยโอ้โห กูไม่ต้องทำอะไรแล้วชื่อดา อยู่ด้วยกันเลยไหมโอ้โหขนาดนี้เธอ ทำทำไมเนี่ย มีระบบโจมตีไหมจะถีบผีก่อนเลยเหรอไม่ไหวแล้ว เอาแกเดี๋ยวเชื่อไหมพลิกซ้ายไปเจออีกเดี๋ยวเจออีกนะเดี๋ยวเจออีกเดี๋ยวนะ กูล้อเล่น <laughs> กูล้อเล่น <laughs> กูล้อเล่น โอ้โหนิดนึงอ่ะไม่ได้หรอโหทำไมโดนกันน่ะ อะไรอ่ะ เสียงไอที่เปิดน้ำหรออันนี้หรอ <sighs> สำรวจ อย่างละเอียด โอ้ย เพื่อความเสมอภาคนะเราก็จะเดินไป แม่แม่แม่ แม่ แม่ แม่เมื่อกี้หนูเห็นอะไรอ่ะ แม่ แม่เขาจะมาตอนนี้ไหม หนู แม่ โอ้ต้องเข้าไปจริงๆเหรอคุณบอกถามจริงเขากระตุกขนาดนี้เลยนะ หลับตาแล้วกัน หลับตาแล้วกัน เข้าไปจริงๆเหรอเข้าไปจริงเหรอกูต้องเข้าไปจริงเหรอ กูต้องเข้าไปจริงเหรอกูไม่เข้าได้ไหม เอาล่ะมันเจ็บไปก็แค่แป๊บเดียวเองอะนะ โอเค ไม่เข้าไปได้ปะก้มหน้าหน่อยเอาก้มหน้าหน่อย ก็ได้แล้วกัน ก้มหน้าละ กูไปละ กูไปละ เดี๋ยวนั่นน่ะจำได้ว่า ในคลิปหน้าปกเห็นปะเห็นมุมนี้จ้ะเห็นมุมนี้จ้ะมันคือภาพหน้าปกที่ เราเอามาตัดนะคะแต่ว่าเรา ใช้หน้าของเราตัวเองอะแปะ <laughs> แปะให้มันมีความน่ารักน่าเกาใจมากขึ้นนะคะแต่ก็ไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้น ไม่ได้ดีใจเลยนะที่แบบ โอเคก้มหน้าเลยละ
Surprise, motherfucker.
กูว่า โอ้โห โผล่มาเป็นเจเปกเลย ไม่ข้างเข้าข้างกูจริงๆเหรอ กูถามจริง รู้เปล่า ว้ายว้ายเฮ้ยแม่ แม่ แม่ แม่หนูขอโทษ ว้าว ว้ายวิ่งไป เกิน เขาก็หลอกเราอยู่ดีอะก็ไม่ได้ต่างกันอะ ว้ายแม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
The door is open. The four seals have marked my coming. The halls of Satan echo my return.
ซาตาน
I am here.
I am here ฮ่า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 
Not even one sigil. Look at this pit.
Flesh I am service to.
โอ้โห โอ้โห โยคะมาแต่
This body is no longer mine.
ไกลซะด้วย
I have my prize.
ฉันมีรางวัลไม่เอา รางวัลอะไร อีก โอ้โหแขนยาวซะด้วย อะไรอีกอะ โอ้ยซาตาน โอ้ยไม่ดูได้ไหม หลับตา หลับตา โอ้ย โอ้ย ไอตัวขาวตัวนี้อีกแล้ว ไม่เอาก้มหน้าแล้ว ไม่ดูแล้ว